เข้าไปทำงานวันแรกใช่ไหมคะทุกคนตอนที่พลิกราคาดูรองเท้าคู่หนึ่งเนี่ย มันราคาประมาณแบบ 400 ยูโรอ่ะเราก็รู้สึกว่า ขายใครวะ ใครจะซื้อเนี่ยคู่ละ 400 ยูโรเนี่ย
Artlist.io.
Hola สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับ SA Most นะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ หลังๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้มีคลิปแบบเมาส์มอยกันเลยนะทุกคน วันนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาทำคลิปที่แบบ
Artlist.io.
เล่าประสบการณ์การทำงานวันแรกในฐานะ SA ดีกว่าว่าตอนที่เขาทำงานวันแรกเนี่ยมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็มีอะไรที่แบบรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปบ้างหลังจากที่เราทำงานวันแรกใช่ไหมคะจนมาถึงตอนนี้ มีอะไรที่แบบอยากเล่าอยากแชร์ อยากจะแบบมาเมาส์มอยให้ฟังกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Music licensing reimagined.
อย่างแรกก็คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโมสเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์การทำงาน SA มาก่อนเลยในชีวิตนะคะ เพิ่งจะมาเริ่มทำงานอาชีพนี้เนี่ยครั้งแรกก็คือตอนที่ย้ายมาที่สเปนเลยนะย้ายมาที่บาร์เซโลนานี้เลยนะคะตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยก็ไม่เคยทำงานประจำเลยค่ะไม่เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนเลยก็คือเป็นมนุษย์ฟรีแลนซ์มาตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่นะคะแล้วก็ตอนที่เรียนจบมาใหม่ๆค่ะก็ยังทำงานฟรีแลนซ์อยู่นะคะยังไม่เคยทำงานประจำที่ไหนเลยมาที่นี่ก็คือนับศูนย์เริ่มหนึ่งใหม่หมดเลยค่ะทุกคนทีนี้เนี่ยตอนที่ไปสมัครใช่ไหมคะแล้วก็ได้รับเข้าทำงานเนี่ยเรื่องมันก็มีอยู่ว่าตอนที่เข้าไปทำงานวันแรกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องแบบปฏิบัติตัวยังไงเอ๊ะพนักงานเงินเดือนเขาทำยังไงกันนะแล้วเราจะต้องแบบทำอะไรบ้างใช่ไหมคะ
Artlist.io.
พวกแบบประสบการณ์ที่เรามีอ่ะก็มีเกี่ยวกับพวก Pretty MC อะไรเงี้ยขายของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกคนเชียร์ของเก่งอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเราน่าจะได้ใช้ประสบการณ์จากตรงนั้นแหละเพื่อมาทำงานที่เป็นงาน
Music licensing reimagined.
SA นี้นะคะตอนที่เข้ามาวันแรกค่ะก็เลยเหมือนเจ้านายเนี่ยเขาก็พาให้ไปรู้จักทุกคนในที่ทำงานใช่ไหมคะก็แนะนำว่าเนี่ยเป็นเด็กใหม่นะชื่อนี้นี้นี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามาทำงานกับเราแล้วก็ในช็อปเนี่ยแต่ละคนก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบในแบบในส่วนของ category ที่ต่างกันใช่ไหมคะก็เขาก็จะพาไปแนะนำว่าเนี่ยคนนี้คือคริสติน่านะเขาเป็นแบบคนที่รับผิดชอบในส่วนของ
Artlist.io.
ready to wear อ่ะพูดจริงๆนะเข้าไปวันแรกอะงงมากว่า ready to wear คืออะไรแล้วก็หน้าเอิกแบบ ready to wear มันคืออะไรนะแต่ก็ไม่กล้าถามเพราะว่าเป็นคนไทย คนไทยแปลว่าไม่กล้าถามเนี่ยค่ะสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คืออ๋อซีซีซีค่ะค่ะค่ะไปก็คือ
Music licensing reimagined.
ไม่ได้รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคนแล้วเขาก็พาไปเรื่อยๆไปแนะนำว่าอันนี้เนี่ยเขาเป็นแบบว่าแนะนำเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับ category รองเท้านะ shoes นะคนนี้เป็นกระเป๋านะอะไรเงี้ย leather goods นะเอาจริงๆคำว่า leather goods ยังไม่รู้จักเลยว่าคืออะไรค่ะทุกคนวันแรกเข้าไปก็คือ blank แบบ คนโง่ที่แท้ทรูอะแล้วก็เวลาที่เจ้านายพูดอะไรก็จำได้แค่แบบค่ะค่ะค่ะตอบรับไปโดยที่ก็ไม่ได้รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคนก็กะว่าเดี๋ยวไปตายเอาดาบหน้าวันแรกไม่อยากจะแบบปล่อยไก่อะไรเยอะใช่ไหมคะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้านายอ่ะจับเราไปไว้ที่แผนก
Artlist.io.
ready to wear วันแรกเลยก็คือเจอแบบปราบเซียนเลยอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นในส่วนของกระเป๋าเนี่ยมันก็จะง่ายใช่ไหมแล้วก็โชว์กระเป๋าบางทียังไม่ต้องพูดอะไรเลยลูกค้าก็แบบว่าเอาใบนี้แหละก็ไปอันนี้คือหมายถึงตอนที่ทำงานที่
Artlist.io.
Gucci นะคะทุกคนตอนที่แบบวันแรกเลยวันแรกที่ทำงาน SA เลยนะโอเคต่อ ก็พอโดนถูกจับไปอยู่ที่ ready to wear ใช่ไหมคะตอนนั้นก็รู้แล้วว่าready to wear เนี่ยก็พอจะเดาได้ว่ามันน่าจะหมายถึงพวกเสื้อผ้าที่แขวนอยู่เนี่ยแหละมันอาจจะเป็นศัพท์เฉพาะหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวจะกลับบ้านไปค้นหาเอาว่ามันคืออะไรใช่ไหมก็เลยโอเคทำงานวันแรกใช่ไหมคะอยู่
Music licensing reimagined.
ready to wear เนี่ยแล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งแผนกที่อยู่ติดกับ ready to wear นั่นก็คือรองเท้าเราก็เอาเลยเริ่มเลยสำรวจวันแรกเข้าไปปุ๊บเปิดแหวกไม้แขวนอะไรต่างๆอย่างแรกที่ดูคือราคา บอกตรงๆว่าตัวเองไม่ใช่คนที่แบบซื้อของแบรนด์เนมมาตั้งแต่แรกนะคะเพิ่งจะมารู้จักแบรนด์เนมก็ตอนที่ทำงานนี่แหละทุกคนยอมรับเลยว่าตอนอยู่
Artlist.io.
มหาลัยนะเคยซื้อกระเป๋าที่เป็นรูปทรงหน้าตาเหมือนกระเป๋า Celine โดยที่ไม่รู้ว่ามันคือแบรนด์ Celine นะทุกคนไม่ได้ตั้งใจจะใช้ของปลอมหรือของก๊อปนะแต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันคือของแบรนด์เนมที่ มันคือกระเป๋าที่ถูกเลียนแบบมาจากของแบรนด์เนมเพราะว่าไม่รู้จักแบรนด์เนมอ่ะทุกคนคือแบบเด๋อด่าขนาดนั้นน่ะด้วยความที่ฐานะทางบ้านเนี่ยก็ปานกลางนะคะไม่ได้ร่ำรวยแต่ว่าก็ไม่ได้จนนะทุกคนก็เลยใช้ชีวิตมาอยู่ในระดับชีวิตที่ปานกลางแต่ว่าพี่สาวเนี่ยจะเป็นคนที่แบบชอบของแบรนด์เนมมีความแบบ
Music licensing reimagined.
passion ชอบนู่นชอบนี่แบบของสวยงามแต่ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยตอนที่ยังแบบไม่ได้พัฒนาการมาถึงระดับนี้ทุกคนก็เป็นแค่แบบเด็กตัวดำๆผอมๆเมื่อก่อนอะไรเงี้ยก็จะโดนเรียกแบบเปรียบเทียบกับพี่สาวมากแบบทำไมพี่สาวสวยจังเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบพอมองดูตัวเองก็แบบ
Artlist.io.
น้องดำตับเป็ดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามเท่าไหร่นะโอเค แล้วก็ตอนที่มาวันแรกเนี่ยย้อนกลับมานะตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าไปแหวกเสื้อผ้าแล้วก็ดูราคาทุกคน ราคาเสื้อผ้าที่เห็นอะ 2,000 ยูโรตอนนั้นไปอยู่ใหม่ๆก็จะคำนวณเงินยูโรเป็นเงินไทยค่ะจะแบบ
Artlist.io.
คูณแล้วก็ convert เงินตลอดเวลาเหมือนเวลาไปซื้อขนมปังเนี่ยก็จะแบบ เห็นขนมปัง1ยูโรแล้วก็จะคิดในหัวแล้วว่า40บาทตอนนั้นเนี่ยค่าเงินมันประมาณนี้นะทุกคนตอนย้ายมาใหม่ๆเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแพงจังเลยวะขนมปังก้อนนึง40 บาทอะเมืองไทยนี่ซื้อได้ทั้ง
Music licensing reimagined.
แบบทั้งกล่องเลยมั้ง เราก็จะแบบคิดแบบนั้นอยู่ตอนที่ย้ายมาใหม่ๆใช่ไหมคะยังปรับไม่ได้พอไปเจอเสื้อผ้าในช็อป Gucci ค่ะทุกคน 2,000 ยูโรตาเหลือกโพลงเงี้ยเหลือแต่ตาขาวทุกคนก็คือแบบทำตัวไม่ถูกเอ๊ะจับได้ไหมนะอะไรดีไหมนะยังไงเนี่ยแขวนได้ไหมหยิบออกมาดูได้ไหมอะไรยังไง 2,000 ยูโรทำพังต้องจ่ายเองหรือว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นก็คือแบบ ประหม่ามากนะคะในตอนนั้นเนี่ย
Artlist.io.
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยโอเควางเอาไว้รู้แล้วว่า 2,000 ยูโรเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ฉันควรจะไปยุ่งอยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันพังขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะต้องรับผิดชอบยังไงใช่ไหมคะก็เลยขยับมาดูแบบเอ๊ะรองเท้านี่มันไม่น่าจะแพงหรอกเพราะว่าเห็นคนใส่กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปลองแบบเปิดดูหยิบขึ้นมาดูพลิกราคา 400 ยูโรตายอย่างเงี้ย
Music licensing reimagined.
ทุกคน คือตอนนั้นอะทำหน้าไม่ถูกแล้วเพื่อนก็เหมือนจะแบบจับหน้าจับตาเราได้ว่าอีนี่เป็นอะไรวะแบบไปพลิกราคาดูแล้วหน้าแบบหน้าเหวออย่างเงี้ยเห็นราคาแบบ400ยูโรเฮ้อ <laughs> ก็แบบวางกลับลงไปแล้วก็วันนั้นวันแรกก็ไม่จับอะไรอีกเลยค่ะหลังจากที่จับรองเท้าคู่นั้นไปแล้วรู้สึกว่าถ้าไอของที่เรารู้สึกว่ามันถูกแล้วมันก็ไม่ได้ถูกเหมือนที่เราคิดเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปยุ่งอะไรกับมันแล้วนะวันแรกก็เลยทำได้แค่แบบเดินตามตูดชาวบ้านเขาต้อยๆนะคะก็ไปขอพี่ที่เขาเป็นซีเนียร์เนี่ยบอกเขาว่าวันนี้เนี่ยขอฉันแบบเดินตามเธอ1วันได้ไหมฉันอยากรู้ว่ามันจะต้องทำงานอะไรบ้างแล้วเธอคุยกับลูกค้ายังไงใช้คำศัพท์แบบไหนบริการยังไงอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นเนี่ยก็คือเป็นวันที่เดินตามตูดซีเนียร์คนนั้นเนี่ยตลอดเวลา8 ชั่วโมงที่ทำงานกับทุกคนเขาเดินไปขายกระเป๋าเราก็ตัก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 ตามเขาไปใช่ไหมคะเขาคุยกับลูกค้าเราก็ยืนข้างๆทำเป็นแบบจัดของนู่นนี่นั่นแต่ว่าตาดูหูฟังว่าเขาทำอะไรอยู่คุยกับลูกค้าแบบไหนอะไรเงี้ยบางทีก็แค่ไปยืนข้างๆค่ะทุกคนเดินตามๆเขาไปแล้วก็ไปยืนเป็นตัวประกอบเอามือยืนแบบไขว้กันอย่างเงี้ยยืนมือไขว้กันแล้วก็ทำหน้าแบบ
Artlist.io. Music licensing reimagined.
เหมือนแบบรับฟังแล้วก็พยักหน้าให้ลูกค้าดูว่าแบบฉันก็ไม่ได้มาทำอะไรหรอกนะฉันก็แบบมายืนข้างๆเฉยๆอะไรเงี้ยมาแบบทำตัวเนียนๆแล้วก็ฟังว่าเขาขายยังไงอะไรยังไง
Artlist.io.
หลังจากนั้นค่ะเวลาที่ก่อนจะเลิกงานใช่ไหมคะเราก็ทำงานกันประมาณ8ชั่วโมงนะที่นี่เนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาจะทำงานกันตรงเวลามากแต่ด้วยความที่เราเป็นคนไทยอ่ะเรารู้สึกว่าแบบ ตอนที่เราทำงานอยู่ที่เมืองไทยอ่ะทุกคนเป็นพริตตี้เป็น MC อย่างเงี้ยเวลาไปโฟนอ่ะพอหมดเวลาปุ๊บเราก็ยังจะแบบอยู่ต่อช่วยเก็บของจัดนู่นจัดนี่หน่อยๆอะไรเงี้ยดูแบบเป็นคนมีน้ำใจแต่พอเอามาใช้งานที่นี่ค่ะวันแรกที่ทำงานเนี่ย8ชั่วโมงใช่ไหมคะจำได้ว่าวันแรกเนี่ยเริ่มงาน10โมงค่ะทุกคน10โมงเนี่ย8ชั่วโมงนับไปมันก็จะไปจบที่6โมงเย็นใช่ไหมคะเราก็รู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวเราจะต้องเลิกงานตอน6โมงเย็นนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเลิกงานแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงไปบอกใครหรืออะไรไงคือตอนที่เข้ามาระบบมันก็จะเป็นการที่ด้วยความที่เรายังเป็นเด็กใหม่ยังไม่ได้ผ่านแบบ
Music licensing reimagined. Artlist.io.
probation หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะก็จะเป็นการแค่ลงชื่อเขียนเวลาเซ็นลายเซ็นแล้วตอนออกเนี่ยก็จะต้องทำแบบเดียวกันก็คือลงชื่อเขียนเวลาเซ็นลายเซ็นแล้วตอนนั้นเนี่ยมันมีเด็กใหม่แค่เราคนเดียวอ่ะทุกคนแล้วเราก็ไม่มีเพื่อนว่าแบบเฮ้ยยูกลับบ้านแล้วหรือยังหรือว่าต้องมีใครมาบอกให้กลับไหมหรือว่าต้องไปขอกลับหรือต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงใช่ไหมตอนนั้นจำได้ว่าเวลานาฬิกาเนี่ยตี6โมงเป้งปุ๊บเราก็เอ๋อเลยค่ะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อก็คือได้แต่ทำงานต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมยืนแล้วก็แบบช่วยลูกค้าดูแลลูกค้าไปดูนู่นดูนี่จัดของจนกระทั่ง1ทุ่มค่ะทุกคน1ทุ่มยังไม่ได้กลับบ้านจนเจ้านายเนี่ยเขาเดินลงมาเพื่อที่เขาจะตอกบัตรกลับบ้านแล้วเขาก็เห็นเรายังอยู่แล้วเขาก็ถามว่า
Artlist.io. Music licensing reimagined.
เธอทำไมยังอยู่ที่นี่ล่ะ ทำไมยังไม่กลับบ้าน เราก็บอกเขาไปว่า ฉันกลับได้แล้วเหรอ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะกลับได้เมื่อไหร่ ยังไม่มีใครบอกว่าฉันกลับบ้านได้ เจ้านายก็บอกว่า อ๋อ ถ้าทำงานก็คือ 8 ชั่วโมงไง แล้วก็ถ้า 8 ชั่วโมงแล้วก็คือกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องรอให้ใครบอกว่ากลับบ้านได้ ไม่ต้องขออนุญาต ก็คือครบ 8 ชั่วโมงก็กลับบ้าน แล้วพรุ่งนี้ก็มาเจอกันใหม่ ตอนนั้นก็คือแบบ อ๋อ ที่นี่เขาเป็นอย่างนี้เนาะ
Artlist.io.
เราก็เลยโอเค ไปลงชื่อ แล้วก็เซ็นลายเซ็น แล้วก็กลับบ้าน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ทำงานอยู่ที่ Outlet ค่ะทุกคน มันจะต้องใช้เวลากลับบ้าน 1 ชั่วโมง เนื่องจากว่ารถที่มาจาก Outlet เพื่อจะเข้าไปในเมืองบาร์เซโลนาเนี่ยมันมีทุกๆ 1 ชั่วโมง คือถ้าเราพลาดรถชั่วโมงนี้เนี่ย เราก็ต้องรอรถชั่วโมงต่อไป
Music licensing reimagined.
ตอนวันนั้นเนี่ยกว่าจะได้กลับบ้านก็คือต้องรอรถรอบ 2 ทุ่ม เพราะว่าเราเลิกงาน 1 ทุ่มใช่ไหมคะ เจ้านายลงมาก็คือมัน 1 ทุ่มแล้วอะ เรายังอยู่ในช็อปอยู่เลย ยังไม่ได้วิ่งไปขึ้นรถเลยอะ พอเราลงชื่อเสร็จปุ๊บอะไรปุ๊บก็คือรถ 1 ทุ่มก็ไปแล้ว เราก็ต้องรอรถรอบ 2 ทุ่ม กว่าจะถึงบาร์เซโลนาค่ะ ก็ประมาณเกือบๆจะ 3 ทุ่ม กว่าจะได้เข้าบ้านก็คือแบบ โอ้ทุกคนสะบักสะบอมมาก แล้ววันถัดมาก็เลยรู้แล้วว่า ถ้ามันเลิกงาน 6 โมงก็คือ 6 โมง พอ 6 โมงปุ๊บก็เลยแบบเซ็นชื่อกลับบ้านเรียบร้อยอะไรเงี้ย
Artlist.io.
แล้วก็ค่อยๆปรับตัวมาเรื่อยๆนะคะ ก็ดูนู่นดูนี่ หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มคุ้นชินว่าราคาประมาณนี้ แล้วก็มันมีคนซื้อจริงๆนะ แล้วคนซื้อเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแพงนะ
Artlist.io.
เหมือนเป็นแบบการเปิดโลกใหม่ที่เราไม่เคยเห็นว่ามันมีอะไรแบบนี้บนโลกด้วยเหรอ เราไม่คิดว่าคนจะยอมจ่ายเงินราคาแบบเป็นหมื่นๆเพื่อซื้อรองเท้าคู่เดียวอ่ะทุกคน รองเท้าคู่เดียวเสื้อผ้า1ชิ้น แจ็คเก็ต1ชิ้นเสียเงินแบบครึ่งแสนอ่ะ เราก็นึกไม่ถึงว่ามันจะมีคนระดับนี้อยู่ด้วยความที่โลกเรามันแคบมากอะนะเมื่อก่อนอะไม่ได้แบบมีความไฮโซหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
Music licensing reimagined.
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ พอได้มาทำงานเนี่ยมันก็เป็นการเปิดโลกใหม่นะคะ แล้วเราก็แฮปปี้มาก ชอบมากนะคะ แล้วก็เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับพวก storytelling ว่าทำไมเขาถึงขายแพง แล้วทำไมคนถึงยอมจ่าย เรื่องราวต่างๆเป็นมายังไง ก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ขายเสื้อผ้า ไม่ได้ขายกระเป๋า เขาขายเรื่องราว เขาขายแบรนด์ เขาขายความเชื่อใจ
Artlist.io.
ขายความหรูหรา เหมือนแบบขายความไฮโซ เอาอย่างนี้ดีกว่า มันเป็นของที่แบบถ้าใครถือ ถ้าใครใส่ก็คือดูมีระดับขึ้นมาเลยอ่ะ เหมือนเป็นเครื่องประดับราศีของเราอย่างนี้ดีกว่าค่ะทุกคน มันก็สนุกดีนะ พอทำงานมาได้มาเรื่อยๆเนี่ย มาจนถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าชอบงานนี้มากแล้วก็รักงานนี้มาก
Music licensing reimagined.
มันเป็นงานที่ เราได้ช่วยเหลือคนนะ แล้วก็ได้บริการคน ได้รู้จักคนอีกกลุ่มนึงที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิต และนี่ก็คือเรื่องราวของการทำงานวันแรกในช็อปแบรนด์เนมของโมสนะคะ ยังมีอีกหลายเรื่องราวเลยที่โมสอยากจะแชร์ แล้วก็เอามาเมาท์มอยกันนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบบช้อปปิ้งของคนรวยว่าแบบคนที่เขารวยจริงๆเนี่ยเขาช้อปปิ้งกันยังไงแบบระดับแบบเจ้าหญิงเจ้าชายเนี่ยเวลาเขาซื้อเนี่ยเขาแบบฮัลโหลแบบซื้ออย่างนี้หรอได้หรออะไรอย่างเงี้ย
Artlist.io.
เคยมีเพื่อนเล่าให้ฟังว่าครั้งนึงเนี่ยเคยทำงานโรงแรมใช่ไหมแล้วก็พาลูกค้าไปช้อปปิ้งอ่ะพี่เขา แบบเป็นร้านแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าก็คือรวยมากรวยแบบระดับอภิมหาเศรษฐีอะทุกคนวิธีการช้อปปิ้งก็คือ
Music licensing reimagined.
เดินเข้าไปแล้วก็เอาไม้เนี่ยจิ้มก็คือกระเป๋ามันก็จะวางเรียงรายกันอยู่ใช่ไหมคะ สิ่งที่ลูกค้าคนนั้นทำก็คือจิ้มจิ้มกระเป๋าจึ๊ก จึ๊กจึ๊กจิ้มประมาณ5ใบ คือทั้งหมดอะทั้งแถบที่เป็น display ตรงนั้นอะมันก็จะมีแบบเยอะอยู่ประมาณนึงอะเป็นเกิน10เกือบจะ20ใบได้อะ ก็จิ้มหล่นลงไปประมาณ5ใบ ตัวเขาเองอะก็รู้สึกว่าเออลูกค้าคงอยากได้กระเป๋า5ใบที่มันจิ้มหล่นลงไปอะสรุปคืออะไรรู้ไหมคะ ซื้อทุกใบที่ไม่ได้จิ้ม
Artlist.io.
เอายังไงล่ะ <laughs> มีกี่สิบใบตรงนั้นอะใบไหนไม่ได้จิ้มให้ตกอะเอาหมด ทุกคนมันมีอะไรแบบนี้จริงๆนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังเรื่องราวแบบนี้อีกค่ะ ก็ให้กดไลค์วิดีโอนี้ไว้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่าอยากฟังต่อนะ เดี๋ยวมดจะมาเล่าเรื่องราวแบบอะไรที่มันแบบมันมีจริงๆหรออย่างเงี้ยให้ฟังเพื่อแบบเผื่อว่านอกจากมันจะเปิดโลกของเราแล้วมันยังได้เปิดโลกแบบแฟนตาซีของทุกๆคนด้วยอ่ะโอเคไหมแล้วใครที่ชอบให้มดทำคลิปหรือว่าเล่าเรื่องราวแบบนี้ค่ะ
Music licensing reimagined.
ก็สามารถสนับสนุนมดด้วยการกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะ เวลาที่มดอัพคลิปต่อๆไปเนี่ย ถ้ามดมาทำคลิปภาคต่อ part 2อะไรเงี้ย คุณจะได้ไม่พลาดกันสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับเรื่องที่มดนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
Artlist.io.
adios.